จะให้ดูแท่นตัดลำมันนะครับ แล้วก็ว่ามันเป็นยังไงฮะ ข้างล่างมันจะมีฐานนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมี อ่าเป็นอ่าบล็อกไม้นะครับบล็อกไม้เป็นชั้นวางนะฮะ เวลาตัดเสร็จปุ๊บมันก็จะอ่าไม่พังนะครับลำมันจะอยู่บนแท่น ตัดอย่างนี้นะฮะจะไม่พังหรือทลายลงไปนะฮะ แล้วก็ คนงานก็จะมาหยิบนะฮะมาหยิบมา มาหยิบจากบนแท่นลำมันนะครับแล้วก็ จะเอาไปจุ่มสีนะครับ นี่ฮะคนงานก็จะมาหยิบ จากแท่นนะครับแล้วก็เอามาจุ่ม สีผสมอาหารกับ น้ำยาเร่งรากแล้วก็ น้ำยาการเชื้อราอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็มาเรียงใส่ในถุง ไปในทิศทางเดียวกันนะไปในทางเดียวกันเพื่อที่จะได้ไม่ กลับหัวกลับหางลำมันนะครับเวลาคนงานหยิบไปปลูกมันก็จะ ง่ายนะครับ มันก็จะง่ายจะรู้ว่า ส่วนไหนเป็นส่วนหัวส่วนไหนเป็นส่วน ปลายนะครับส่วนไหนเป็นส่วนต้นส่วนไหนเป็นส่วนปลายนะฮะ แล้วก็เวลาไปปลูกก็จะไม่ กลับลำมันนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับแล้วก็เป็นแท่น ตัดลำมันนะครับแบบ ที่ตัดลำมันได้ไม่พัง เป็นกองลงมาแล้วก็ยังเรียงกันเป็นชั้น สวยๆแบบนี้อยู่นะครับ แล้วก็มาหยิบไปเอา ไปจุ่มสีกันอย่างเดียวนะครับ นี่ครับก็จะยังไม่พังนะฮะเห็นบางคน ที่รีวิวแท่นตัดลำมันครับมันก็จะ ตัดเสร็จปุ๊บมันก็จะพังลงมานะฮะ อันนี้คนงานก็จะต้องมาคัดมาแยกส่วนที่เป็นปลายนะฮะที่มัน เป็นแง่งหรือว่ามันมันไม่ไม่สวยนะฮะหรือไม่สมบูรณ์หรือว่าไม่ไม่เต็มลำมันเนี่ย ทิ้งไปแบบนี้นะฮะ ส่วนไอ้ที่สวยๆแบบที่มันอยู่ตรงกลางอย่างเงี้ยเราก็มาหยิบแล้วก็ไป จุ่มสีเอาได้เลยนะครับแบบนี้นะฮะ ปีนี้ฝนมาดีนะครับปีนี้ฝนตกแล้วฝนมาดีแล้ว เราก็ มาเตรียมแปลงปลูกลำมันปลูกมันกันได้แล้วนะครับ อันนี้มันก็ ลำมันเต็มเลยนะครับตอนนี้ อ่านี่ครับก็จะมา เรียงเป็นชั้นเป็นชั้นไปนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอะไรนิดหน่อยนะครับว่าทำไมถึงตัด ต้นมันทิ้ง เยอะอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้มาดูนะครับ ว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่เป็น ทางต้นมันนะครับทำไมถึงตัดทิ้งเยอะอย่างนี้นะครับ จะให้ดูว่า ทำไมถึงตัดทิ้งเยอะนะครับเพราะว่าตรงนี้มันตามันน้อยนะครับตามันห่าง ตามันห่างเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ มันจะไม่เหมือนกับส่วนที่เป็นตรงกลางนะฮะ นี่ฮะ จะให้ดูสองอันนี้ จะให้ดูลำมันสองอันนี้นะฮะ อันนี้จะมีตามันที่มัน ใกล้กันเยอะนะครับมันถี่ แต่เนี่ยตามันมันจะห่างนะครับ
ဘူးတဘုံကြီးကွာ ညနေကျမှလာ ကူရတာပဲ
ตามันมันจะห่างหรือว่า เนี่ยอย่างนี้ฮะอย่างนี้คือไม่มีตามันเลยนะฮะ ตามันจะมีอยู่แค่หนึ่งตัว สองตัวนะฮะสองตา ทีนี้ถ้าเราส่วนนี้ไปปลูกเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มัน ตามันไม่ค่อยเยอะนะฮะเวลาแขนงมันขึ้นจะไม่เยอะ แต่อันนี้จะมีเยอะนะฮะดูท่อนท่อนเดียวนะฮะอันนี้มีทั้งหมดกี่ตานะเดี๋ยวผมจะนับให้ดู อ่าหนึ่งตานะตรงนี้ก้อยแล้วก็สองตาตรงนี้ แล้วก็สาม สี่ห้าหก เนี่ยแค่ท่อนนี้ท่อนเดียวนะมีหกตานะครับ อ่าแต่ผมจะให้มาดู ท่อนนี้นะท่อนนี้ยาวกว่านะแต่จะมีกี่ตานะฮะ อันนี้มี หนึ่งตาข้างล่างสองตา สามตาตรงนี้นะฮะ แล้วก็สี่แล้วก็เอ่อห้าเหมือนกัน แต่ข้างล่างนี้รู้สึกว่าตามันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะฮะ ไม่เหมือนกับข้างบนนี้ฮะข้างบนนี้ตามันปลีออกมาแล้วนะฮะ เนี่ยจะเห็นว่าตามันปลีออกมาแล้ว คือมันพร้อมแทงที่จะขึ้นแล้วนะครับ ก็เลยต้องตัดส่วนที่เป็นปลายอย่างเงี้ยออกเยอะๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ลำมันเยอะก็จะไม่ค่อย ซีเรียสเท่าไหร่นะครับว่าลำมันจะไม่พอ อันนี้ก็จะเป็นการขึ้นแท่นลำมันขึ้นลำมันสำหรับ เดี๋ยวจะตัดกันนะครับ